ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการล่าท้าหมีนะครับ วันนี้ก็มากับคนเดียวกับแขกรับเชิญนะครับมาคุณอาร์ตวันนี้เราจะอยู่ในรายการล่าท้าผีกันนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่
สวัสดีจ้า
ครับ คุณรู้สึกไงบ้างครับคุณอาร์ตกับบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ฉันสัมผัสได้ว่า มีประตูหนึ่งบาน
ไม่ไงสัมผัส
แล้วเราเปิดเข้าไปได้หรือไม่ เปิดได้ แล้วเราก็เจอกับบันได
ผมสัมผัสได้ว่าบ้านมืด
และ ก็
ก็บ้านหลังนี้นะครับ
เก้าอี้นั่งของคนแก่
ผมพูดเลยบ้านหลังนี้มีตำนานมากมาย
และประตู
เรื่อง บ้านที่มีอยู่จะอยู่ดีก็มีจานตกลงมา ก็บ้านนี้อาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ ก็เป็นเข็มนะครับ มีได้มีเข็มมั้ง โทรศัพท์
ตอนนี้ก็ดูของคุณไปด้วยดูของคุณกันไปด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณครับ
และไปไปมาอยู่ดีๆก็มีคุกกี้รันส่งมารัวๆครับ
ชัดเจนครับ
ไม่รู้ใครนักหนานะครับคุกกี้รัน
ล็อกหาห้อง
มันไม่ได้ล็อกมั้ง
ดาน ชาลอาร์ตไม่ล็อก
เข้าไปเลย เปิดหน้าต่างด้วยเพื่อผีจะได้เข้ามาง่ายๆ
บ้าหรือเปล่า โอเคนี่ก็เป็นแค่ไตเติ้ลสำหรับเกมนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชม ตัวเต็มจะมาในครั้งหน้าก็เป็นเข็ม